สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประวัติทีม Suicide Squad กันนั่นเอง หลายหลายคนนะครับผมถามผมกันมาว่าเนี่ยในหนังกับใน comic เหมือนกันหรือเปล่าครับ ผมก็จะบอกว่ามันค่อนข้างเหมือนกันเลยครับผมแต่ถ้าว่าทีม Suicide Squad เนี่ยมีมานานมากแล้วมันมีหลายเวอร์ชันมากๆเลย ไอ้ที่เหมือนก็จะเป็นเหมือนกับเวอร์ชันใหม่ๆหน่อยครับผม แต่ไอ้เวอร์ชันเก่าสุดเลยเนี่ยไม่เหมือนแน่นอนครับ จุดมุ่งหมายของทีมก็ยังไม่เหมือนกันเลย เราไปฟังเลยดีกว่าครับผมว่าทีมทีมนี้นั้นถูกก่อตั้งมาเพื่ออะไร และมันมีกี่เวอร์ชันมีอะไรยังไงบ้าง ไปเริ่มฟังกันเลยครับ ทีม Suicide Squad ในเวอร์ชันแรกที่ปรากฏออกมาในโลก comic นั้นปรากฏออกมาในหนังสือ Brave and Bold ครับ โดยทีมทีมนี้นะครับผมประกอบไปด้วยสมาชิกถึง 4 คน คนแรกคือ Rick Flag Jr. คนที่ 2 คือ Jess Bright คนที่ 3 คือ Dr. Hill คนที่ 4 คือ Karen Grace นั่นเองครับ แต่ถ้าว่าฟังชื่อมันเนี่ยให้ผู้ชมอาจจะไม่คุ้นหู และไอ้คนพวกนี้นั้นไม่ใช่เหล่าวายร้ายเลยครับผม จุดประสงค์ของทีมนี้นะครับไม่ได้ทีมรวมเหล่าวายร้ายเข้าด้วยกันตั้งแต่แรก ทีมทีมนี้เป็นเพียงทีมทหารที่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อปฏิบัติหน้าที่แทนเหล่าสมาชิกฮีโร่ เนื่องด้วยเหตุที่ว่าในยุคนั้นนะครับผมฮีโร่มากมายเนี่ยได้ประกาศยกเลิกไปได้ประกาศแบบว่าเกษียณไปครับผมฮีโร่นั้นไม่ต้องการจะทำงานเป็นฮีโร่อีกต่อไปแล้ว สาเหตุที่ฮีโร่นั้นไม่ต้องการจะทำงานก็เพราะว่ารัฐบาลนั้น ตัดสินเหล่าฮีโร่อย่างไม่ยุติธรรมครับผมฮีโร่ทำดีแต่กลับได้รับการปฏิบัติอย่างเลวทรามทำให้ฮีโร่นั้นไม่ต้องการจะเป็นฮีโร่อีก และด้วยเหตุนี้เองเมื่ออเมริกาไม่มีฮีโร่นะครับพวกเขาก็เลยต้องหาใครสักคนมาทำงานนี้แทนโดยทีมทีมนี้เนี่ยครับคือผู้รับตำแหน่งแทนทีม Suicide Squad นั่นเอง แต่ทว่าในตอนแรกนะครับผมหลังจากที่เราฟังมาอ่ะดูเหมือนว่าทีมทีมนี้นั้นจะก่อตั้งเป็นทีมทีมแรกในประวัติ comic เลยก็จริง แต่ทว่าในภายหลังนะครับก็ได้มีการเปิดเผยต่อมาอีกว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วทีมทีมนี้มีมาอยู่ก่อนแล้วนะครับแรกเริ่มเดิมทีแล้วทีมทีมนี้นะครับถูกก่อตั้งโดย Rick Flag Senior ซึ่งเป็นพ่อของ Rick Flag Junior นั่นเอง ทีมทีมนี้นะครับถูกก่อตั้งขึ้นมาเพื่อสู้กับพวกสัตว์ประหลาด หรือภัยอันตรายต่างๆที่อันตรายมากๆ โดยสุดท้ายแล้วนะครับ Rick Flag Senior หรือว่าพ่อของ Rick Flag Junior เนี่ยได้ตายในหน้าที่จากนั้น Rick Flag Junior ก็เลยเข้ามาทำทีมต่อแทน และนี่นะครับก็คือประวัติคร่าวๆของทีม Suicide Squad ในเวอร์ชัน original แต่ผมว่าถ้าผู้ชมนั้นคงอยากรู้กันมากกว่าครับผมว่าทีมรุ่นใหม่นั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไง ทีม Suicide Squad ที่ถูกนำโดยอแมนดาแล้วก็มีเหล่าวายร้ายนั้นมาเป็นสมาชิกของทีม ทีมทีมนี้นั้นถูกก่อตั้งขึ้นได้ยังไงกันล่ะ ทีมทีมนี้นั้นปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือ Legend ของ DC นะครับผม เรื่องราวนี้นั้นเกิดขึ้นมาหลังจากการก่อตั้งทีม Suicide Squad ครั้งแรกนานมากๆแล้ว เรื่องราวของทีมนี้เริ่มจะถูกลืมเลือนไปจนกระทั่งวันหนึ่งอแมนดาวอลเลอร์ที่ในตอนนั้นทำงานให้กับรัฐบาลอยู่ก็ได้ไปเจอประวัติของทีมทีมนี้เข้า เธอต้องการจะสร้างทีมทีมนี้ขึ้นมาใหม่ โดยเธอก็ได้นำโปรเจกต์ทีมไปเสนอ เธอต้องการจะนำเหล่าวายร้ายที่ถูกจับอยู่ในคุกเนี่ยมาทำประโยชน์บ้างครับผม โดยตอนแรกก็งงครับเราจะนำวายร้ายมาทำเป็นทีมได้ยังไง ทำไมวายร้ายต้องยอมทำดีด้วยล่ะ โดยอแมนด้าก็ได้เสนอให้ฟังว่าเนี่ยเราจะใช้การลดโทษเป็นรางวัลให้กับเหล่านักโทษที่มาร่วมทีมทีมนี้ และดูเหมือนว่าทีมทีมนี้ก็จะถูกอนุมัติให้ก่อตั้งขึ้นนะครับผม ในตอนนี้ทีม Suicide Squad ชุดใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว โดยเธอนั้นก็ได้ไปตาม Rick Flag Jr. ขึ้นมาเป็นผู้นำทีมอีกรอบหนึ่งทีมทีมนี้นั้นประกอบไปด้วยกัปตันบูมเมอแรง เดดช็อต บรอนไทเกอร์ เอนชานเต็ด แล้วก็บล็อกบัสเตอร์นั่นเองครับ และภารกิจแรกของพวกเขาก็คือการไปจัดการลูกน้องของดาร์กไซด์ที่มายังโลกมนุษย์นั่นเอง ภารกิจนั้นสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ แต่ดูเหมือนว่าเพียงภารกิจแรกนะครับผมทีมทีมนี้นั้นก็ได้ทำจุดประสงค์ของมันภารกิจฆ่าตัวตายนั่นเองนะครับ ในภารกิจแรกก็มีคนตายแล้ว และผู้สังเวยชีวิตในภารกิจแรกครั้งนี้ก็คือบล็อกบัสเตอร์นั่นเอง และหลังจากนั้นทีม Suicide Squad นั้นก็ได้ไปทำภารกิจอีกมากมาย สมาชิกในทีมนั้นถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผม บางคนก็อยู่ในทีมหลายภารกิจ บางคนก็ทำภารกิจเดียวแล้วก็ไป วนเวียนไปวนเวียนมาอย่างนี้ครับผม โดยศัตรูหลักของทีม Suicide Squad ก็คือเหล่า G-Hut นั่นเอง G-Hut นั้นเป็นหน่วยที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อโจมตีอเมริกา และ Suicide Squad เนี่ยก็จะคอยไปขัดขวาง G-Hut ครับ และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของทีม Suicide Squad ในเวอร์ชัน Original นั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาลองฟังทีม Suicide Squad ในเวอร์ชัน New 52 กันบ้างดีกว่า ทีม Suicide Squad ในชุดนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นทีมชุดที่ดังที่สุดเลยก็ว่าได้ ทุกๆคนนะรู้จักทีม Suicide Squad ในเวอร์ชันนี้กันหมดครับผม ไม่ค่อยมีใครรู้จักไอเวอร์ชันเก่าๆหรอก มีแต่คนรู้จักเวอร์ชันใหม่ๆ โดยเวอร์ชันใหม่นี้นะครับ ทีมก็คงถูกก่อตั้งโดย Amanda Waller เช่นเคย แต่ถ้าว่า Amanda ในเวอร์ชัน New 52 นั้นไม่ใช่อีแก่ป้าอ้วนเหมือนสมัยนี้นะครับ เธอเป็นทหารสุดห้าวนั่นเอง โดยทีมทีมนี้นะครับก่อตั้งขึ้นก็เพราะว่าหนึ่งในภารกิจที่อแมนด้าไปทำเนี่ยมันเกิดผิดพลาดนะครับ ภารกิจนั้นได้เปลี่ยนให้เพื่อนของเธอกลายเป็นปีศาจร้ายและทำให้เธอต้องฆ่าเพื่อนของเธอ หลังจากนั้นเธอก็เลยคิดมาได้ครับผมว่าเนี่ยจะเอาทหารดีๆมาเสียสละแบบนี้มันไม่คุ้มมาซะเลย เธอต้องการทหารที่พร้อมจะตาย ทหารที่ไม่มีอะไรจะเสียอแมนด้าเลยเกิดไอเดียขึ้นมาเนี่ยว่านำพวกนักโทษมาทำเป็นทหารดีกว่า ไอ้พวกนักโทษพวกนี้นะไม่ค่อยมีอะไรจะเสียหรอกพวกมันเป็นคนเลวเอาพวกมันมาทำดีซะบ้างก็แล้วกัน และในที่สุดแล้วทีม Suicide Squad เวอร์ชันใหม่ก็ถูกก่อตั้งขึ้น และในการปฏิบัติภารกิจทุกครั้งนะครับผมก็จะมีระเบิดติดอยู่ที่คอนักโทษทุกคน หากใครต้องการจะหนีก็ตุ้มตายในทันทีนะครับผมภารกิจส่วนใหญ่ของพวกทีม Suicide Squad ในเวอร์ชันใหม่เนี่ยก็จะแบบมีแต่พวกลอบฆ่าหรือว่าไม่ก็ไปจับตัวคนนู้นคนนี้มา ภารกิจก็จะวนอยู่ประมาณนี้แหละครับผม โดยตัวหลักๆดังๆของทีมก็จะมี Deadshot Harley Quinn กัปตันบูมเมอแรง ภายหลัง Deathstroke ก็มาเข้าร่วมทีมทีมนี้ด้วย ต้องบอกเลยว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับผม ไว้ถ้าผู้ชมอยากดูกันเนี่ย เดี๋ยวจะลองทำเรื่องราวการผจญภัยของพวกเขามาให้ดูกันนะครับ และเรื่องราวของเราในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผม เดี๋ยววันต่อๆไปเนี่ยจะมีเรื่องราวของสมาชิกทีมทีมนี้โผล่มาเรื่อยๆทีละคนทีละคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Harley Quinn Deadshot หรือว่ากัปตันบูมเมอแรงก็ตาม เดี๋ยวจะทำออกมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ และหากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหนตัวละครไหน อะไรยังไงอีกก็ลองบอกเพิ่มกันมาได้เลย วันนี้หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ให้เราเช่นเคย สวัสดีครับ